จากการทวีตของอีลอน มัสก์ล่าสุดนะครับ ส่งผลให้ราคาเหรียญ Doge นะครับ มีการปรับตัวสูงขึ้นจากระดับต่ำสุดของวันประมาณ เจ็ด บาท ขึ้นไปแตะสูงสุดอยู่ที่ สิบ บาทในทันทีนะครับ ก็เป็นการบอกใบ้ว่าผู้ติดตามของอีลอน มัสก์เนี่ยกำลังตื่นเต้นเกี่ยวกับกิจกรรม DogeCoin ที่จะเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับ อีลอน มัสก์นี่ก็ได้เคยออกมาทวีตกิจกรรมที่ชื่อว่า Doge Day ไปแล้วนะครับ โดยวันดังกล่าวก็คือช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านั้นราคาก็ได้มีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงจนไปถึงระดับ สิบสาม บาท เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ก่อนจะร่วงกลับไปที่ หก บาทกว่าๆ แล้วก็วิ่งไปแตะที่เกือบ สิบสาม บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน หรือราวๆหนึ่งวันก่อนกิจกรรมดังกล่าว แต่ว่าครั้งนี้นะครับดูเหมือนจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วก็คือวันที่ ยี่สิบ เมษายนของเดือนเมษายนนั้นนะครับ เป็นวันกัญชาโลก แม้ว่าไอเดียการนำ DogeCoin มาผูกกับวันกัญชาโลกจะถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะได้เห็นการออกรายการของเหรียญ Doge ในรายการ Saturday Night Live ที่มีฐานคนดูเป็นชาวอเมริกันเป็นจำนวนมหาศาลนะครับ ก็แสดงว่าการทวิตในครั้งนี้ แล้วก็การออกรายการ Saturday Night Live ในครั้งนี้จะมีชาวอเมริกันอีกเป็นจำนวนมากนะครับ ที่จะได้รู้จักเหรียญนี้ อาจจะแห่เข้ามาซื้อหลังจากช่วงนั้นก็เป็นได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ชัดว่านายอีลอน มัสก์เนี่ยนะครับ จะออกรายการดังกล่าวด้วยหรือไม่ เนื่องจากไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายการดังกล่าวว่าเขาจะออกหรือเปล่านะครับ แต่ลองวิเคราะห์ดูว่าจากชื่อของรายการว่า Doge Father นะครับ พอจะเดาได้ว่าผู้ที่เป็นเจ้าพ่อเหรียญ Doge ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ นั่นก็คือ อีลอน มัสก์ นั่นเอง ซึ่งถ้าเราดูจากสถิติของเหรียญ DogeCoin แต่ละครั้งที่ผ่านๆมานะครับ จะพบว่าราคามีการผันผวนอย่างรุนแรงก่อนถึงกิจกรรมนั้นๆนะครับ แล้วก็เริ่มซาลงในวันกิจกรรม เราก็จะมาลุ้นกันว่านะครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะได้เห็นการพุ่งของเหรียญ DogeCoin อีกครั้งไหมนะครับ ที่อยากติดปลายนวมซื้อเหรียญ DogeCoin ก็ซื้อตุนกันไม่ได้นะครับ แล้วค่อยเอามาขายหลังวันที่ แปด สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสมัครเทรด Bitcoin นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปเลยนะครับ เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ